ในการกระจายผลไม้ออกจากแหล่งผลิตนะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งใน 18 มาตรการที่ทาง Fruit Board ได้กำหนดไว้ ในฤดูกาลปีนี้นะครับ ซึ่ง เรา เน้นการ ส่งเสริมให้มีการบริโภคในประเทศมากขึ้น จาก สัดส่วนเดิมเนี่ยเราจะส่งออก 70% แล้วก็บริโภคในประเทศ 30% แต่ปีนี้เนี่ย Fruit Board ได้กำหนดเป้าหมายใหม่คือให้มีการบริโภคในประเทศเพิ่มขึ้นเป็น 40% แล้วก็การส่งออก 60% เนื่องจากว่าเกิดการแพร่ระบาดของ โควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาด ผลไม้ใหญ่ที่สุดของเรานะครับ เพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงและช่วยเกษตรกรช่วยผู้ประกอบการเนี่ย ในการที่จะ สามารถสร้างรายได้มูลค่าอย่าง มั่นคงยั่งยืนได้จึงได้กำหนดเป้าหมายดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการเรื่องของการระบายผลไม้ออกจากแหล่งผลิต สู่ตลาดผู้บริโภคนะครับ เป็นคุณภาพของผลไม้ในระดับส่งออกด้วย แล้วก็ได้ สดตรงมาจากสวน นั้นตัวอย่างเช่นกรณีความร่วมมือกับแม็คโครก็เป็นหนึ่งใน ความร่วมมือที่จะส่งผลตามเป้าหมายมาตรการนโยบายของ Fruit Board ครับ เป็นร้อยพัน
โอ้เยอะ
ตอนนี้เรากำลังสร้างแบรนด์ แต่ละพันธุ์
โอ้ดี
แล้วก็สร้างแบรนด์เรียกว่า farm branding ด้วยอย่างเงี้ยสหกรณ์เมืองขลุงปีที่แล้ว
ท่านจะลองทานว่าไส้กรอกค่ะ